กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ coachkeyboardz ครับมาเลอันตรายครับหนึ่งเดียวในอาเซียนที่ติดโผ 50 ดาวรุ่งของโลกกำลังเป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากครับสำหรับดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงของวงการฟุตบอลมาเลเซียอย่างลุคมาน ฮาคิมกองหน้าวัย 18 ปีที่มีสัญญาร่วมทีมในเบลเยียมครับอย่าง KV คอร์ไททีมระดับเบลเยียม First Division ครับโดยล่าสุดครับดาวรุ่งรายนี้มีชื่อติดโผ 50 ผู้เล่นดาวรุ่งของโลกในโครงการ nxgn 2020 ด้วยครับซึ่งเป็นการจัดอันดับนักเตะระดับเยาวชนทั่วโลกที่มีพรสวรรค์ด้านฟุตบอลและถูกกล่าวขานถึงมากที่สุดรวมไปถึงการคาดการณ์ว่าจะเป็นผู้เล่นแห่งอนาคตของโลกรางวัลอันดับหนึ่งปีนี้ตกเป็นของโรดิโกนักเตะของสโมสรเรอัลมาดริดครับด้วยวัย 19 ปีชาวบราซิลส่วนลุคมาน ฮาคิมรั้งอันดับที่ 49 นอกจากนั้นครับยังมีบรรดาดาวรุ่งที่น่าสนใจอีกหลายรายทั่วโลกที่ถูกจัดอันดับฝีเท้าในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นอันซูฟาติของบาร์เซโลนาเมสันกรีนวูดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรนิเย่ของเรอัลมาดริดครับเอดูอาโดคามาวินยาของแรงอีคังอินของบาเลนเซียครับทาเคฟุสะคูโบะของเรอัลมาดริดฮาวิเอเรียสของลิเวอร์พูล โยชัวเชิร์ซีของไบเยิร์นมิวนิกครับ ในส่วนของนักเตะจากเอเชียที่ติดเข้าไปมีเพียง3รายประกอบไปด้วยอีคังอินของบาเลนเซียทาเคฟุเกะคูโบะของเรอัลมาดริดครับและลุคมาน ฮาคิมเควีคอไทครับ ลุคมาน ฮาคิมเป็นนักเตะที่มาจากโครงการที่มาเลเซียปลุกปั้นมาอย่างจริงจังในศูนย์ฝึกของม็อกตาดารีครับมีทักษะการเล่นที่ยอดเยี่ยมติดทีมชาติชุดมาเลเซียในรุ่นอายุ 16 ปี 19 ปี 23 ปีและกำลังจ่อจะขึ้นทีมชาติชุดใหญ่ในปัจจุบันครับลุคมานครับได้ย้ายไปหาความท้าทายในยุโรปกับสโมสรเควีกอไทที่มีวินเซนตันนักธุรกิจชาวมาเลเซียเป็นเจ้าของด้วยสัญญา 5 ปีครับช่วงที่รอให้อายุเต็ม 18 ปีก่อนหน้านี้ได้ไปฝึกซ้อมที่สโมสรคาร์ดิฟซิตี้ที่อังกฤษนะครับอีกหนึ่งทีมของวินเซนตันเนื่องจากการเซ็นสัญญาสู่ฟุตบอลอาชีพนั้นต้องมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์โดยนักเตะรายนี้ครับอายุครบ 18 ปีไปเมื่อวันที่ 5 มีนาคม 2563 ที่ผ่านมาครับแต่สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องคือบทสัมภาษณ์ของลุคมาน ฮาคิมครับเอ่ยกับสื่อเพื่อจะเดินหน้าต่อสู้หลังจากนี้ว่ามันเป็นความจริงที่มีทีมส่วนใหญ่ในมาเลเซียใช้ผู้เล่นต่างชาติเป็นกองหน้าและทั้งหมดที่ทำได้คือรับความท้าทายและไม่มีความคิดที่ไม่สามารถแข่งขันกับนักเตะนำเข้าเหล่านี้ได้สำหรับตัวเองนั้นไม่มีการยอมแพ้ และเห็นว่าตนเองต้องพัฒนาขึ้นมาต่อสู้ ทุกคนมีเท้าสำหรับต่อสู้ในเรื่องของฟุตบอล บางคนขาดความมั่นใจในการเล่นกับนักเตะต่างชาติในสนามต้องผ่านบททดสอบเหล่านี้ครับแต่สิ่งที่สำคัญคือให้ความสำคัญกับผู้เล่นท้องถิ่นมากกว่าผู้เล่นต่างชาติแต่มันตรงกันข้ามครับซึ่งเราเชื่อว่าเราทำได้ดีกว่านั่นคือการพิสูจน์ตัวเองครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับแต่ถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1 Like 1 Share จากท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ